เช้าวันใหม่หลังฝนตกหนักเมื่อคืน ทุ่งนาข้าวเขียวขจี หญ้าระบาดข้างทางแตกยอดอ่อน ทุกสิ่งรอบตัวดูสดชื่นและสบายตา ดินชายหนุ่มผู้สืบทอดพื้นดินกว่า30ไร่จากพ่อแม่ที่ล่วงลับ เมื่อคืนเขาจับปลาได้มากมายจากห้วยข้างที่นา เช้านี้จึงต้องนำปลาไปส่งแม่ค้าที่ตลาด ปกติแล้วดินจะไปคนเดียว แต่วันนี้ดาวภรรยาสาวของเขาขอติดรถไปด้วยเพราะมีนัดตรวจครรภ์กับหมอ ทั้งสองแต่งงานกันมาได้5 เดือนและดาวกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆดินกับดาวประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบบผสมผสาน เลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่กบและมีวัวสองแม่ลูกอยู่คู่หนึ่ง เส้นทางไปตัวเมืองในวันนี้สวยงามหลังฝนตกหนักเมื่อคืน ทิวเขามีเมฆคลุมยอดภู สองข้างทางเป็นที่ลาดมีต้นไม้ขึ้นแซมกับป่าหญ้า รถกระบะเก่าของพ่อที่มอบให้ยังคงใช้งานได้ดี ดินเป็นลูกชายคนเดียวจึงต้องรักษาพื้นดินกว่า30ไร่ ทำกินสืบต่ออาชีพพ่อกับแม่ หลังเสร็จธุระในเมืองเวลาประมาณ 11 โมงเศษ ดินพาดาวไปกินข้าวที่ร้านอาหารก่อนกลับ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก ดินพูดกับใช้มือลูบท้องภรรยาอย่างทนุถนอม เจ้าตัวเล็กคงจะชอบอ่ะเพราะดาวกินข้าวได้เยอะเลยวันนี้ ทั้งสองมองหน้ากันอย่างมีความสุข ก่อนที่ทั้งสองจะได้คบหาจนแต่งงาน ดินต้องพิสูจน์รักแท้มานับครั้งไม่ถ้วน ดาวคือยอดดวงใจของดิน ขากลับบ้าน รถแล่นตามทางมาอย่างสบายไม่รีบร้อน ก่อนจะขึ้นเนินถึงจุดชมวิวสวย ตรงหน้าห่างออกไปประมาณ100 เมตร ดินสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ 16-17 ปี 4-5 คน พร้อมรถมอเตอร์ไซค์3 คัน กำลังแลกเปลี่ยนของบางอย่าง เมื่อรถของดินแล่นผ่านไป เขาเห็นชัดเจนว่าหนึ่งในนั้นคือเอก ลูกกำนันอาจ ในห่อที่พวกเขาถืออยู่นั้นดูเหมือนจะเป็นยาบ้าแสดงว่าเด็กกลุ่มนี้กำลังซื้อขายยาบ้ากัน หลังจากรถผ่านไปสักพักขณะขึ้นเนิน มอเตอร์ไซค์ทั้ง3 คันก็วิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาปาดหน้าให้รถดินหยุด สองคนเดินมาที่รถพร้อมชักปืนออกมาขู่ มึงเห็นอะไรวะ วัยรุ่นหน้าตี๋ที่ดินไม่เคยเห็นหน้าขู่ตะคอกและยกปืนเล็งมาที่ดิน ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ ดินตอบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ดินตัดสินใจผลักประตูรถข้างคนขับกระแทกพวกมันสองคนล้มกลิ้ง และเหยียบคันเร่งส่งรถพุ่งไปข้างหน้า พวกมอเตอร์ไซค์ตามติดมา พร้อมยิงกระหน่ำมาที่รถ ยางรถแตกไปเส้นหนึ่ง รถเสียหลักแต่ดินยังประคองไปได้ แต่อีกนัดเจาะเข้าที่หัวไหล่ของดิน ทำให้เขาไม่สามารถประคองรถให้วิ่งตามทางได้แล้ว รถหันหน้าลงข้างทางที่เป็นทางลาดลงไป ด้วยการตะแคงข้างและพลิกตลบ จะลงไปหยุดอยู่ก้นหุบลึกประมาณ30 เมตร พวกวัยรุ่นยืนถือปืนมองที่ขอบถนน มีรถโดยสารวิ่งมาจากทางตลาดพอดี กลุ่มมอเตอร์ไซค์จึงรีบหนีไปอย่างรวดเร็ว ดินรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว เขารู้สึกว่าแขนหักหัวแตก แต่ดาวแน่นิ่งไป ดินจับดาวเขย่าก็ไม่ตื่น สักพักดินก็มีอาการมองอะไรพล่ามัว หัวสับประงกและล้มฟุบลงไป เฮ้ยไอ้ดิน ดินได้ยินไหมดินอย่าเพิ่งหลับดิน เสียงสุดท้ายที่ดินได้ยินก่อนทุกอย่างจะดับวูบ เสียงฝนปล่อยลงมาเบาๆบนหลังคาโรงพยาบาล กลิ่นยาฆ่าเชื้อเจือจางในอากาศ ดินลืมตาขึ้นมาช้าๆท้องฟ้าข้างนอกเป็นสีขาวมัวๆจากม่านหน้าต่างที่ถูกปิดเอาไว้ เขารู้สึกปวดหน่วงที่ร่างกาย แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกตื่นขึ้นมาจริงๆก็คือ ความรู้สึกปวดเยี่ยว ดินพยายามขยับตัว แต่ร่างกายแทบขยับไม่ได้ แขนขาถูกเข้าเฝือก มีสายน้ำเกลือห้อยระโยงระยาง ที่หัวมีผ้าพันแผลรัดแน่น เขาเหลือบตามองไปรอบๆห้อง เตียงคนป่วยเรียงรายอยู่ไม่ไกล บุรุษพยาบาลเดินเข้ามาพอดี อยากเข้าห้องน้ำสักหน่อย เสียงของดินแหบพลาก เดี๋ยวผมช่วยพยุงไปครับ ดินพยายามก้าวขาลงจากเตียง ขาที่อ่อนแรงทำให้เกือบล้ม แต่บุรุษพยาบาลช่วยพยุงไว้ได้ทัน เมื่อทำธุระเสร็จและกลับมานอนที่เตียง ดินก็เริ่มคำถามแรกที่วนอยู่ในหัว ผมหลับไปนานแค่ไหน3 วัน 3 คืนครับ3 วัน เขาจำได้ว่าเกิดอุบัติเหตุรถตกถนนพลิกคว่ำ เมียผม ดาวไปไหน ดินพยายามถามบุรุษพยาบาล และพยายามลุกขึ้นจากเตียง บุรุษพยาบาลรีบกดไหล่ของเขาลง ใจเย็นๆคุณต้องพักผ่อนก่อนนะครับ ผมอยากเจอเมียผม ดินน้ำตาคลอเบ้าหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เอาไว้คุณหายดีก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปพบคุณดาว แต่ไม่มีใครบอกอะไรเกี่ยวกับดาวเลย ไม่มีใครพูดถึงเธอแม้แต่นิดเดียว 2 เดือนผ่านไป ดินเริ่มเดินเองได้โดยใช้ไม้เท้าค้ำพยุง เขาเฝ้านับวันรอที่จะได้กลับบ้าน ตาจันพ่อตาของเขามารับด้วยตัวเอง เมื่อรถกระบะคันเก่ามาจอดที่หน้าบ้าน กลิ่นดินและใบหญ้าชื้นจากฝนเมื่อคืนลอยมาแตะจมูก ดินมองไปยังเรือนเล็กๆที่เขาเคยอยู่กับดาว ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ดาวไม่อยู่ พ่อ ดาวไปไหน ดินถามเสียงสั่น ตาจันเงียบไปอึดใจ ก่อนถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้ย ดาวมันตายแล้ว ดินเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงกลางอก ไม่จริงใช่ไหมพ่อ ดาวยังไม่ตายใช่ไหม ร่างของดาวกระเด็นออกจากรถไปตอนที่รถพลิกคว่ำพร้อมกับแก หมอพยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่ เสียงตาจันขาดหายไปเมื่อดินทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเหมือนจะแตกสลาย ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมพ่อ ไม่ ไม่ ดินร้องไห้ฟูมฟาย มือจิกถึงเสื้อผ้าของตัวเอง วันเวลาผ่านไป ความเศร้าของดินกลายเป็นความสิ้นหวัง เขาหันมากินเหล้าย้อมใจทุกวัน แรกๆแค่ดื่มให้พอเมา แต่ไม่นานก็เริ่มดื่มจนไม่รู้สึกตัว เมาจนหลับข้างถนนได้ ไม่สนใจการงานปล่อยไร่นาทิ้งร้าง พวกสัตว์ต่างๆที่เคยเลี้ยงไว้ก็ถูกขายไปจนหมด ดินมึงจะปล่อยตัวแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เพื่อนคนหนึ่งพยายามเตือน ดินหัวเราะในลำคอ ยกขวดเหล้าขึ้นกระดก แล้วจะให้กูทำยังไงวะ เมียกูกับลูกกูก็ตายไปแล้ว ชีวิตกูไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว เขาเดินโซซัดโซเซไปตามทางเท้า พูดกับหมากับแมวหรือต้นไม้เหมือนเป็นคนบ้า ผมเผ้าเริ่มยาวรุงรังหนวดเคราขึ้นรุ่ยร่าย ตัวเหม็นสาบจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ชาวบ้านก็เริ่มกระซิบกระซาบว่าไอ้ดินมันเสียสติแล้ว สงสารมันนะ แต่ก็ดูไม่ได้เลยวะ เหมือนศพเดินได้จริงๆเลยดินเอ้ย คืนหนึ่ง ขณะที่ดินนั่งดื่มอยู่ใต้ต้นไม้ข้างทาง เสียงมอเตอร์ไซค์ซิ่งผ่านไป เสียงหัวเราะของวัยรุ่นพวกนั้นดังแทรกเข้ามาในหู ดินเงยหน้าขึ้นมองแสงไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ก่อนที่ภาพในอดีตจะตวัดกลับมาในหัว พวกมันเป็นคนยิงรถของเขา พวกมันเป็นคนทำให้ดาวตาย มือของดินกำขวดเหล้าแน่น เส้นเลือดปูดขึ้นที่ขมับ ความเศร้าในใจเขาแปลเปลี่ยนเป็นไฟแค้นที่เริ่มลุกโชน พวกมึงต้องชดใช้ แววตาที่เคยสิ้นหวัง กลับกลายเป็นดวงตาของชายที่พร้อมจะลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรม เสียงลมหอบใหญ่พัดวูบ ฝุ่นทรายและใบไม้แห้งปลิวว่อนตามแรงลม ดินวิ่งโซเซถือขวดเหล้าไล่ตามหลังกลุ่มวัยรุ่นที่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าเข้าไปเมื่อครู่ ไอ้เอก ไอ้ตี พวกมึงฆ่าเมียกู กลุ่มวัยรุ่นเหลียวหลังมามองก่อนจะหัวเราะกันอย่างสะใจ <laughs> ไอ้ขี้เมาเว้ยมึงอะไรวะใครไปฆ่าเมียมึงวะ <laughs> คนบ้าเอ้ยคนเสียสติไปตายไหนก็ไป เสียงเย้ยหยันยิ่งทำให้ดินเลือดขึ้นหน้า เขาเร่งฝีเท้าแต่ก้าวขาที่อ่อนแรงไม่ทัน มอเตอร์ไซค์3คันนั้นก็บิดคันเร่งเสียงดังแผดและพุ่งหายไปในความมืด ดินยืนหอบหายใจ หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขากำขวดเหล้าแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือเขาจำได้หมดแล้ว พวกมันมีปืนมียาบ้า และหนึ่งในนั้นคือไอ้เอกลูกกำนันอาจ ไอ้เอก มึงต้องชดใช้ เมฆดำจับตัวกันแน่นบนท้องฟ้า บรรยากาศร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตก ดินเดินโซซัดโซเซตรงไปยังบ้านของกำนันอาจ ลมพายุเริ่มพัดแรงขึ้นทุกขณะ ฝุ่นทรายลอยขึ้นเป็นสายในอากาศ เมื่อไปถึงบ้านกำนัน ดินยืนอยู่กลางลานกว้างหน้าบ้านแล้วตะโกนออกมา ไอ้เอก ออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาก้องสะท้อนไปทั่วลานบ้าน คนงานและลูกบ้านแถวนั้นหันมามองด้วยความตกใจ ประตูบ้านเปิดออกกำนันอาจเดินออกมาพร้อมลูกน้อง2 คน มีอะไรวะไอ้ดิน มึงเมามาหาเรื่องที่บ้านกูหรือไง ดินชี้หน้ากำนัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ไอ้เอกลูกมึงฆ่าเมียกู กำนันอาจนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะขมวดคิ้วเข้ม เฮ้ย มึงพูดให้ดีๆนะไอ้ดินอย่ามากล่าวหาลูกกูแบบนี้ กูเห็นกับตามันอยู่กับพวกวัยรุ่นค้ายา มันเป็นคนไล่ยิงกูจนรถกูตกเขา เมียกูตายเพราะลูกมึง กำนันอาจหน้าตึงขึ้นมาทันที มึงหุบปากเลยไอ้ดินมึงไม่มีหลักฐานอย่ามาพูดพล่อยๆนะเว้ย กูไม่สนใจเรื่องหลักฐานกูจะลากคอมันออกมา ชดใช้ให้เมียกู ดินตะโกนลั่น กำนันอาจเริ่มโมโห โบกมือสั่งลูกน้อง เอามันไปโยนทิ้งที่บ้านสวนสิ ลูกน้องทั้งสองกระชากแขนของดิน ดินพยายามขัดขืน แต่ร่างกายที่อ่อนแรงจากการกินเหล้าแทบไม่มีเรี่ยวแรงสู้ ถูกลากขึ้นรถกระบะแล้วพาออกไปจากหมู่บ้าน บ้านสวนร้างหลังเก่ามืดมิดมีแต่เสียงลมหวีดหวิวผ่านกิ่งไม้ ดินถูกโยนลงจากรถ ร่างเขากระแทกพื้นจนรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว อยู่ที่นี่ไปก่อนละไอ้ขี้เมา <laughs> ฝนเริ่มตกลงมาเม็ดแรกก่อนจะกลายเป็นสายฝนหนาหนัก ซัดลงมาทั่วทั้งลานบ้าน ดินลุกขึ้นมานั่งบนแคร่ไม้เก่าผุๆ เขายกมือขึ้นกุมหน้า ฝนซัดร่างเขาจนเปียกโชก แต่น้ำตาของเขากลับร้อนเผา ไอ้เอก มึงฆ่าเมียกู เสียงของเขาแผ่วเบาราวกับกระซิบ ดวงตาแข็งกร้าวขึ้นมาช้าๆเขานั่งอยู่ที่นั่นทั้งคืน ฝนตกกระหน่ำจนพื้นแฉะไปหมดแต่เขาไม่ขยับไปไหน รุ่งเช้าตาจันเดินมาตามหาพอเห็นสภาพของดินที่นอนเปียกฝนทั้งคืน ใบหน้าเศร้าหมองและดวงตาแข็งกร้าว ตาจันก็ถอนหายใจยาวๆเฮ้ย ลุกขึ้นเถอะวะลูกเอ้ย ตาจันจับแขนดินพยุงขึ้น พอกันทีเรื่องเล่า กลับบ้านเราเถอะ ดินยอมให้พ่อตาพยุงกลับบ้าน พอไปถึงบ้านตาจันจับดินตัดผมโกนหนวดอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ตั้งแต่วันนั้นมา ดินเลิกกินเหล้า เขากลับไปที่สวนของตัวเอง เก็บกวาดทุกอย่างให้สะอาดเหมือนเดิม ทำนาทำไร่เลี้ยงไก่และปลาส่งตลาดเหมือนเคย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป เขาไม่พูดจากับใครง่ายๆอีกแล้ว แววตาของดินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่ใช่เพื่อจะใช้ชีวิตไปวันๆแต่เพื่อรอวันที่จะสะสางบัญชีแค้นกับไอ้เอกและพวกของมัน หลังจากกลับมาทำงานเหมือนเดิม ดินเริ่มมองหาวิธีเพิ่มพละกำลังของตัวเอง เขารู้ดีว่าไอ้เอกและพวกมันมีปืนมีพวก และอาจจะมีกำนันอาจคอยหนุนหลัง เขาต้องแข็งแกร่งขึ้น ดินเริ่มออกกำลังกายทุกวันวิ่งรอบที่นาของเขา ยกของหนักฝึกการต่อสู้แบบพื้นบ้านจากชาวบ้านที่เคยเป็นทหารเก่า เขาเรียนรู้วิธีต่อยตีปลดอาวุธฝึกการใช้อาวุธมีดและไม้ วันเวลาผ่านไป ดินเริ่มมีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือ ดวงตาของเขา มันไม่ใช่แววตาของคนสิ้นหวังอีกต่อไป แต่มันคือแววตาของชายที่กำลังรอวันที่จะเอาคืน ที่บ้านกำนันอาจในตอนเย็น กำนันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ท่าทางสงบแต่ดวงตาแฝงไปด้วยความเครียด ไอ้เอกลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขานั่งอยู่ข้างๆสายตามองพ่อตามคำสั่ง นี่มึงไปทำอะไรอีกแล้วไอ้เอก มึงเนี่ยทำอะไรประเจิดประเจ้อแบบนี้อีกนะ ต่อไปนี่มึงต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง ทำอะไรที่ทำให้หน้าพ่อเสียหายเข้าใจไหม กำนันพูดเสียงต่ำแต่มีกำลัง พ่อไม่ต้องห่วงแล้วฮะ ไอ้ดินมันจะจำอะไรได้โอ้ มันเป็นคนบ้าแล้ว แล้วตอนเนี้ยไอ้เพิงกับสารวัตรเทพพ่อของมันเนี่ยก็เป็นกำแพงให้ผมแล้วนะ ไอ้เอกตอบเสียงมั่นใจ กำนันอาจพยักหน้าช้าๆถ้ามึงมั่นใจขนาดนั้นก็ดี พ่อก็แค่ไม่อยากให้มึงทำอะไรที่มันเกินเลยจนเกินไป ช่วงเย็นหลังจากเสร็จสิ้นงานในสวน ดินสวมแจ็คเก็ตดำกับหมวกกันน็อกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เข้าตัวเมือง เขาแวะไปที่ร้านซ่อมและแต่งมอเตอร์ไซค์ ให้ช่าง ทำการอัปเกรดรถของเขาให้แรงและพร้อมสำหรับการออกตัวอย่างรวดเร็ว ช่างบอกเขาว่าใช้เวลาเพียง 2-3 วันเท่านั้น หลังจากนั้นดินไปหาจ่าพัน ทหารเก่า ที่เคยผ่านสมรภูมิสงครามในลาว เขาได้เรียนรู้การต่อสู้ด้วยมือเปล่าและอาวุธต่างๆจากจ่าพันจนชำนาญ แต่มันยังไม่พอสำหรับเขา ตอนนี้ดินต้องการปืน จ่าพัน ผมมีงบให้100,000ขอปืนดีๆตัวที่ใช้ในการฆ่าพวกเวียดนามกับลาวแดงที่จ่าเคยใช้มาแล้ว จ่าพันจับมือกับดินด้วยความจริงจัง วันมะรืน เดี๋ยวจ่าจัดให้ ปืนของจ่ายังเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็จะฝึกให้ยิงแม่นๆด้วย คืนวันนี้ดินมุ่งหน้าไปยังแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น ที่คาดว่าน่าจะมีไอ้เอกและเพื่อนๆของมัน ที่เคยยิงเขาจนทำให้รถตกหุบและทำให้ดาวเมียเขาตาย ดินจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างทางและหยิบหมวกแก๊ปขึ้นมาใส่อำพรางหน้า ก่อนเดินไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งที่อยู่ริมถนน สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มานั่งรอที่โต๊ะ ขณะที่ดินนั่งรออยู่นั้น สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นกลุ่มวัยรุ่น ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่หน้าร้าน3คัน มีวัยรุ่น 3-4 คนเดินเข้าไปหาพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวและก็ตบหน้าพ่อค้าอย่างแรง วันนี้ถ้ามึงไม่จ่ายค่าคุ้มครองร้านมึงพังแน่ หนึ่งในพวกมันตะคอกขู่ ทันใดนั้นพวกมันก็เริ่มล้มโต๊ะเก้าอี้และโยนแก้วน้ำทิ้งอย่างไม่ใส่ใจ คนที่นั่งอยู่ในร้านต่างพากันลุกหนีไปอย่างรวดเร็ว ดินเริ่มถอยออกห่างมาจากร้าน มองเหตุการณ์จากมุมที่ปลอดภัย เขากำลังคิดว่าจะทำยังไงดี แต่แล้วสายตาของเขาก็จ้องไปที่วัยรุ่นคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้เข้าไปขู่พ่อค้าแต่กำลังสูบบุหรี่ ดินขยับมองให้ชัดขึ้น และในที่สุดเขาก็เห็นใบหน้าของมันชัดเจน มันคือไอ้หน้าตีเพื่อนของไอ้เอก ที่เคยมีส่วนร่วมในเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องสูญเสียเมีย ไอ้หน้าตี หันมาสบตากับดิน และดินก็รู้ว่าเขาจำมันได้ไม่มีผิด แล้วไอ้หน้าตีก็เดินเข้ามาหาเขา มันเดินกลับมามองหน้าดินอ้าว นึกว่าไอ้เหี้ยคมจำผิดคนซะได้ แล้วก็หันหลังกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของมัน สักพักกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไป ดินมองตามพวกมันไป ก็จะเดินเข้าไปหาพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่นั่งอยู่เงียบๆที่โต๊ะ พี่ พวกนี้มาทำอะไร ดินถามด้วยความสงสัย พวกมันมาเก็บค่าคุ้มครอง ดินพยักหน้า แสดงความเข้าใจ แล้วมันได้ไปเท่าไหร่อ่ะ500หมดทุนพอดี พ่อค้าตอบเสียงเศร้า ดินหยิบธนบัตร1,000 บาทยื่นให้ พี่เก็บไว้ แต่ขอแลกกับรายละเอียดของพวกนี้ให้ผมหน่อย พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวรับเงินมาอย่างอึดอัดแต่ก็ยอมเล่าให้ดินฟัง พวกเนี่ยคือแก๊งเทพเพลิง ไอ้เพลิงคนหน้าตีน่ะเป็นหัวหน้าแก๊ง ส่วนไอ้เอกลูกกำนันอาจเป็นรองหัวหน้า พวกมันมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เก็บค่าคุ้มครองร้านค้ามาได้ปีกว่าแล้ว มีข่าวว่ากำลังทำธุรกิจยาเสพติดกันด้วย ดินได้ฟังแล้วก็ตัดสินใจ พวกมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องชดใช้ เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แต่งพิเศษคำรามก้องในโรงซ่อม ดินลองบิดคันเร่งและออกตัว รถตอบสนองทันใจไม่มีหน่วง นี่คือพาหนะที่เขาจะใช้ในแผนของเขา ช่างซ่อมยืนกอดอกด้วยความภาคภูมิใจ รถพร้อมแล้ว ต้นจัดปลายไหลไม่มีสะดุดแน่นอน ที่กระท่อมของจ่าพัน เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะกลางป่าเปลี่ยว มีเพียงเป้ากระดาษที่โดนกระสุนทะลุเป็นรูเท่านั้น ที่บ่งบอกถึงผลลัพธ์ของการฝึก ตอนนี้มึงยิงแม่นระดับนักฆ่าได้แล้วนะไอ้ดิน จ่าพันพูดพลางมองดินที่ยืนถือปืนด้วยแววตาเย็นชา ดิน ก็มองปืนในมือ ก่อนพึมพำยังอีกยังไม่พอ จ่าพันตบบ่าเขา <laughs> ที่เหลือก็อยู่ที่ใจมึงแล้วล่ะ ถ้าจะเดินเส้นทางนี้มันถอยหลังไม่ได้แล้วนะเว้ย ดินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนกำปืนแน่น ผมถอยไม่ได้ ตั้งแต่วันที่ดาวตายแล้วจ้า หลังจากใช้เงินจ้างนักสืบจนเกือบหมดบัญชี ข้อมูลของแก๊งเพลิงเทพ ก็มาอยู่ในมือของดิน รูปถ่ายบ้านพักและกิจกรรมของแต่ละคนถูกบันทึกไว้ครบถ้วน ไอ้เพลิงหน้าตี เป็นหัวหน้าแก๊ง ไอ้เอกลูกกำนันอาจมือขวาของไอ้เพลิง ไอ้นัดแขนลาย ไอ้เสยหมัดเหล็ก ไอ้เล็ก3 เม็ด เบื้องหลังทั้งหมด มีสารวัตรเทพพ่อของไอ้เพลิงเป็นผู้คอยคุ้มกันให้ เป้าหมายแรกของดินคือไอ้เล็ก3 เม็ดเพราะมันเป็นเด็กส่งของ ถ้าดินทำให้มันผิดพลาด สารวัตรเทพต้องลงโทษมันแน่ ดินใช้เวลากลางคืนแอบเข้าไปในบ้านพักของไอ้เล็ก และสับเปลี่ยนยาของจริงเป็นของปลอมที่เขาเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็ออกมาเฝ้าดูผลลัพธ์ไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆเสียงฝีเท้ากระทืบพื้นดังขึ้นในโกดังร้างที่แก๊งเพลิงเทพใช้เป็นที่นัดพบ เพลิงหน้าตีนั่งไขว่ห้างกำลังมองไอ้เล็กที่หน้าซีดเผือดอยู่ตรงกลางวงล้อม ข้างหลังเพลิงมีสารวัตรเทพยืนกอดอกด้วยท่าทางขึงขัง มึงส่งยาปลอมให้ลูกค้ากูทำไมวะ เสียงสารวัตรเทพพูดขึ้น ไอ้เล็กรีบยกมือไหว้ ผมไม่รู้นะพี่ผมไม่รู้ ผมเอาแค่ของไปส่งตามปกติไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้วะ แล้วทำไมลูกค้ากูถึงได้โกรธ แล้วก็โทรมาด่ากูว่าของปลอมล่ะ สารวัตรเทพคำรามก็สะบัดมือตบหน้าไอ้เล็กอย่างแรง ไอ้เล็กล้มลงกับพื้นเลือดไหลออกจากปาก ฟันหน้าหลุดออกไปหนึ่งซี่ ไอ้เพลิงส่ายหน้า เฮ้ย กูสาไว้ใจให้มึงดูแลกูผิดหวังจริงเว้ย สารวัตรเทพก้มลงพูดช้าๆคราวหน้าถ้ามึงพลาดอีกนะ มึงไม่รอดแน่ไอ้เล็ก ไอ้เล็กก้มหน้ารับกรรม รู้ตัวว่าตอนนี้ชีวิตมันอยู่ในมือของสารวัตรเทพเต็มๆคืนนั้นไอ้เล็กเดินกระเพกออกมาจากโกดังไปนั่งคนเดียวที่ข้างร้านสะดวกซื้อ หัวมันเต็มไปด้วยความกลัวและความแค้นที่โดนซ้อม เจ็บเหรอวะ เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆไอ้เล็กสะดุ้ง ก่อนหันไปเห็นชายสวมแจ็คเก็ตสีดำนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างๆมึงเป็นใครอ่ะ ไอ้เล็กถามเสียงระแวง ดินยิ้มเล็กๆและพูดเป็นเสียงเรียบ มึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูเป็นใคร โดยว่ากูเป็นพวกเดียวกับมึงก็พอ พวกเดียวอ่ะ ไอ้เล็กขมวดคิ้ว มึงโดนไอ้เพลิงกับพ่อมันกระทืบมาแค่นี้ มึงยังจะซื่อสัตย์กับมันอีกเหรอวะ ไอ้เล็กเงียบไปคิดทบทวนคำพูดของดิน กูเนี่ยเป็นพวกอีกแก๊งหนึ่งที่ต้องการล้มอำนาจของสารวัตรเทพ ถ้ามึงอยากออกจากนรกเนี่ยมึงก็มาหากูได้ ไอ้เล็กยังดูสับสน แล้วมึงจะช่วยอะไรกูได้วะ ดินยื่นเงิน 5,000 ให้มัน นี่มึงเอาไปใช้ก่อน ถ้ามึงอยากล้างแค้นน่ะมึงมีทางเลือกแล้ว ไอ้เล็กรับเงินมาอย่างลังเล มันมองดูเงินในมือก่อนเงยหน้าขึ้นมองดิน เดี๋ยวกูจะคิดดู ดินพยักหน้า มึงคิดดีๆ ชีวิตมึงอาจเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ และเขาก็ลุกเดินออกไป ทิ้งไอ้เล็กให้นั่งอยู่คนเดียว ในใจของมันตอนนี้เต็มไปด้วยความลังเล ระหว่างความภักดีกับโอกาสในการเอาตัวรอด ดินเสยะยิ้มในความมืด เริ่มแล้ว แก๊งเพลิงเทพกำลังจะพังจากข้างใน3 วันหลังจากดินให้ข้อเสนอแก่ไอ้เล็ก มันก็เดินทางมาหาเขาที่กระท่อมร้างนอกเมืองตามนัด มันมาด้วยท่าทางกระวนกระวาย แต่แววตามีประกายแห่งความโลภและความแค้นซ่อนอยู่ ไงมันคิดดีแล้วใช่ไหม ดินถามเสียงเรียบขณะสูบบุหรี่อยู่หน้ากระท่อม ไอ้เล็กพยักหน้าอย่างแรง เออกูเอาด้วยกูเบื่อเป็นหมารับใช้ไอ้เพิงกับพ่อมันแล้ว ดินพยักหน้าอย่างพอใจ งั้นมึงเริ่มเลยบอกกูมาทุกอย่างที่รู้ ไอ้เล็กสูดลมหายใจเข้าปอด แล้วเริ่มพูด สารวัตรเทพมีนัดรับของล็อตใหญ่จากลูกค้าในคืนวันศุกร์ตอน5 ทุ่มที่โกดังร้างนอกเมือง ดินพยักหน้า ของเป็นอะไร เฮโรอีนน่ะไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่รู้ว่าเป็นของเยอะ เงินที่ใช้ซื้อก็เป็นเงินสดทั้งก้อน ดินแสยะยิ้ม ดีมึงทำดีมากนี่เงิน10,000เอาไปใช้ซะ ไอ้เล็กตาโตรีบคว้าเงินไว้ทันที เงินก้อนนี้มันไม่เคยได้ง่ายขนาดนี้มาก่อน ดินลุกขึ้นตบไหล่ไอ้เล็ก จากนี้ไปมึงแค่รอเฉยๆอย่าทำอะไรให้มันผิดสังเกตเดี๋ยวกูจัดการเอง คืนวันศุกร์ตอนทุ่มครึ่ง ดินไปหาจ่าพันที่กระท่อมกลางป่า จ่าผมขอเช่าของหน่อย จ่าพันเหลือบตามอง จะเอาอะไร ปืนอาก้ากระสุนเต็มแม็ก จ่าพันขมวดคิ้ว เฮ้ยมึงจะเล่นของหนักเลยวะ ดินยื่นเงิน10,000ให้ ผมไม่อยากพลาด จ่าพันรับเงินไป ก่อนลุกไปหยิบปืนอาก้าออกมาวางบนโต๊ะพร้อมซองกระสุน กูก็ไม่ถามหรอกว่ามึงจะเอาไปทำอะไร ดินหยิบปืนขึ้นมาสำรวจ ก่อนยกขึ้นลำและยิ้มเย็น พรุ่งนี้จ่าก็รู้เอง ดินขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเลาที่โกดังร้างนอกเมือง เขาจอดห่างจากเป้าหมายพอสมควรแล้วเดินเท้าซุ่มอยู่ในพงหญ้าใกล้ลานหน้าโกดัง 4:50 ไฟหน้ารถสองคันสาดเข้ามาในลานโกดัง คันแรกเป็นกระบะสีดำ มีสารวัตรเทพไอ้เพลิงไอ้เอกและลูกน้องหนึ่งคนถือ M16 มาด้วย ส่วนอีกคันเป็นรถเก๋งสีขาว มีคนมาสองคน ทั้งสองฝ่ายเจรจากันอย่างรวดเร็วไม่มีคำพูดเกินจำเป็น กระเป๋าเจมส์บอนด์2ใบ ถูกวางลงบนกระบะรถ กระเป๋าของสารวัตรเทพบรรจุเงินสดจำนวนมาก กระเป๋าของอีกฝ่ายบรรจุเฮโรอีน เมื่อแน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายก็แยกย้าย ดินรู้แล้วว่าถึงเวลาของเขา ดินขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถเก๋งสีขาวไปอย่างไม่เร่งรีบ รักษาระยะห่างพอสมควร พอเห็นว่าเส้นทางข้างหน้ามีโค้งตัวเอสซึ่งบังคับให้รถต้องลดความเร็ว ดินก็บิดเร่งเครื่องแซงหน้าไป แล้วก็ไปจอดดักรอที่ข้างทาง อาก้าขึ้นลำรออยู่แล้ว เมื่อรถเก๋งชะลอความเร็วเพื่อเข้าโค้งดินก็ลุกขึ้นจากพงหญ้าเหนี่ยวไกทันที กระจกหน้ารถแตกละเอียด เสียงเครื่องยนต์กระตุก ก่อนรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง ดินเดินไปอย่างใจเย็น มองเห็นสองคนในรถหายใจรวยรินด้วยบาดแผลจากกระสุนปืน เขาเปิดประตูหยิบกระเป๋าเงินจากมือคนนั่งข้างคนขับ ก่อนพูดเสียงเย็นชา เงินกู กูขอคืน ส่วนผงเนี่ยกูขอนะ เขาปิดประตูรถเบาๆ แล้ววิ่งกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ บิดหายไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอย ตี 2ดินกลับมาถึงกระท่อมจ่าพัน วางปืนอาก้าคืนบนโต๊ะ แล้ววางเงินสด100,000 บาทตามไปด้วย จ่าพันเลิกคิ้ว เฮ้ยไอ้ดินมึงไปทำอะไรมาเนี่ย ดินยิ้ม พรุ่งนี้จ่าก็รู้เอง จากนั้นเขาก็กลับสวนของตัวเอง นำกระเป๋าเงินไปซ่อน ฝังลงในดินใต้ต้นไม้ ในถุงพลาสติกอย่างมิดชิด ข้างในมีเงินสด 2,900,000 บาท รุ่งเช้าดินใช้ชีวิตตามปกติรดน้ำต้นไม้ให้อาหารไก่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกัน ข่าวด่วนพบศพในรถเก๋งสีขาวบริเวณโค้งตัวเอสออกนอกเมืองอีกคนบาดเจ็บสาหัส สารวัตรเทพเห็นข่าวนี้ตอนเช้าแล้วน่าเครียดจัด ใครแม่งกล้าทำเรื่องนี้วะ ไอ้เพลิงไอ้เอกหน้าซีดเผือด พวกมันรู้ว่าคืนนี้พ่อมันจะต้องหาคนผิดให้เจอ และคนที่จะซวยอาจเป็นพวกมันเอง ในขณะที่พวกมันกำลังกังวล ดินกลับเดินอยู่ในสวนของเขา รอคอยการล่มสลายของแก๊งเพลิงเทพอย่างใจเย็น